วันนี้นะคะพี่ตีอยู่ตรงด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่าใบทองหลางซึ่งเป็นทองหลางน้ำนะคะ นี่นะคะ ยอดของเขาช่วงนี้คือออกยอดเยอะมากแล้วก็น่ากินมากๆเลย นี่ค่ะ ใบของเขานะคะ ใบอ่อนเนาะสามารถเอามาทำเป็นเมี่ยงคำได้นะคะ อร่อยกว่าใบชะพูอีกนะคะ และที่สำคัญคือกลิ่นไม่แรงนะคะ กลิ่นไม่แรงไม่มีกลิ่นนะคะ รสชาติจะออกมันๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ใบทองหลางช่วงนี้แตกยอดเยอะ วันนี้จะพูดในเรื่องของประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของใบทองหลางนะ ทองหลางใบแก่นะคะร่วงเต็มพื้นเลย เขามีสรรพคุณเหมือนตระกูลถั่วเลยนะคะ มีประโยชน์ทางด้านในเรื่องของการบำรุงดินนะคะ โดยเฉพาะหน้าดินที่เสื่อมเสียนี้นะคะ ถ้าเราปลูกพืชผักบริเวณแถวนี้นะ ผักงามมากนะคะ ใครอยากได้กิ่งพันธุ์หรือต้นพันธุ์นี่คือสอบถามหรือว่า inbox มาได้นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามารู้ประโยชน์และก็สรรพคุณของต้นทองหลางแล้วก็ใบทองหลางกันค่ะ
ต้นทองหลางมีทั้งหมด 4 ชนิดเลยนะคะ แต่ละชนิดจะมีความแตกต่างและก็ประโยชน์แตกต่างกันค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะ ทองหลางที่พามาดูนี้คือเป็นทองหลางน้ำนะคะ เป็นทองหลางชนิดกินใบได้ด้วยนะคะ ลักษณะต้นสามารถสูงได้ 10 ถึง 12 เมตรเลย ลักษณะดอกจะออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งค่ะ ดอกจะออกเป็นสีแดง น่าเสียดายไม่ได้เก็บภาพไว้ในช่วงเดือนกุมภานะคะ ต้นทองหลางน้ำส่วนใหญ่จะนิยมปลูกไว้ริมตลิ่งค่ะ เนื่องจากจะทนน้ำท่วมขังได้ดี ดอกและใบอ่อนเนี่ยสามารถกินเป็นผักได้นะคะ การขยายพันธุ์จะเป็นการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดและการปักชำค่ะ ประโยชน์ของทองหลางปลูกไว้เป็นไม้ประดับ หรือเป็นไม้มงคลประจำบ้านได้ค่ะ รากลำต้นใบดอก เป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับพืชค่ะ และสามารถดูดซับน้ำใต้ดินไว้เลี้ยงลำต้นได้ดีมากกว่าพืชชนิดอื่นๆอีกด้วย ต้นทองหลางเป็นพืชพี่เลี้ยงและเป็นพืชที่ปลูกขึ้นก่อนพืชประธาน เพื่อมีหน้าที่ช่วยในการบังลม บังแดด เป็นร่มช่วยสร้างธาตุอาหาร หาอาหารและรักษาความชื้นให้กับพืชประธาน นั่นหมายความว่าต้นทองหลางเป็นพืชที่โตเร็วค่ะ สร้างปุ๋ยได้อย่างต่อเนื่อง ช่วยตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้ มีใบเป็นจำนวนมาก ใบอ่อนใช้รับประทานเป็นผัก ใบแก่ที่ร่วงหล่นลงมากลายเป็นปุ๋ยอยู่ที่ผิวพื้นดิน มีเนื้อไม้เป็นไม้ชนิดเนื้ออ่อนค่ะ มีรากเป็นจำนวนมากกระจายอยู่ในระดับผิวพื้นดินและในระดับลึก ต้นทองหลางทนทานต่อภาวะน้ำท่วมขังได้ดีค่ะ ในทุกปีต้นทองหลางเนี่ยเขาจะออกรากใหม่ ส่วนรากเก่าเนี่ยจะผุพังเป็นโพรงอยู่ใต้ดิน ซึ่งจะทำให้บริเวณดินเนี่ยมีท่อระบายอากาศได้ดีค่ะ ทำให้พืชประธานสามารถแทงรากลงไปใต้ดินได้ง่ายด้วย เกษตรกรเขาจึงนิยมปลูกทองหลางไว้ในสวนทุเรียน มังคุด มะไฟ
ใบแห้งของทองหลางเนี่ยร่วงเต็มต้นเลยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ค่ะ เป็นปุ๋ยที่ดีมากๆนะคะ เป็นปุ๋ยธรรมชาติเลยนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ นี่นะคะ ใบยอดอ่อนนะคะ สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้นะคะ รวมทั้งผัดนะคะ ผัดน้ำมันหอย ผัดใส่ไข่อย่างเงี้ยค่ะ อร่อยนะคะ นอกจากนั้นก็ทำเป็นเมี่ยงคำก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครอยากได้นะคะ ต้นพันธุ์ท่อนพันธุ์นะคะนำไปปักชำนะคะ ง่ายมากนะคะ ในช่วงฤดูฝนนี้นะคะ ปักชำแล้วก็ปลูกลงดินค่ะ คือสามารถนะคะเติบโต ใช้เวลาไม่นานอย่างต้นนี้นะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ปลูกประมาณ 3 ปีก็คือต้นสูงมาก แต่แค่ปีเดียวนี่คือเราได้กินยอดกินใบอ่อนแล้วนะคะ บางคนเนี่ยมีแบบทักถามมานะคะ ว่าส่งใบอ่อนยอดอ่อนไหมนะคะ ถ้าจะเอาไปทำเป็นชาเนี่ยสามารถส่งได้เหมือนกันนะ แต่ว่าพี่ตียังไม่เคยส่งให้กับใครเลยนะ คือถ้าใครมาที่สวนเนี่ยสามารถเก็บเอาไปได้เลยค่ะ พี่ตีจะไม่ห่วงเนาะเอาไปทำเป็นเมนูอาหารอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าใครอยู่ใกล้เนี่ยมาเก็บไปรับประทานได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆน้องๆที่เข้ามาดูนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่พี่ตีก็ฝากให้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ